นะฮะ แล้วก็หลังจากที่ เด็กผีจบไปแล้วเนี่ย ก็หลังจากนั้นผมก็ ออกจากค่าย ไอ เอส แล้วก็เริ่มมาทำหนัง เอ่อ วี ซี ดี แล้วทีนี้พอผมในรูปนี้ผมอายุประมาณ ยี่สิบสาม ละ ตอนนั้นผมก็เริ่มแบบโอเคแล้วกลับมาเริ่มฟื้นฟูแล้ว ผมก็ตอนนั้นก็เริ่มกำกับหนังเรื่องแรกก็คือ นอกคอกฟิล์มก็คือเลือดข้นคนนอกคอก ผมก็แบบใจผมมันคือศิลปินไง ผมไม่ใช่แบบนักแสดง แต่ว่าโดยความที่แบบเลือกเกิดไม่ได้ชะตาชีวิตให้เป็นนักแสดง ผมก็เลยแบบเอ้ยยังอยากทำเพลงอยาก represent ว่ะ ก็เลยก็เลยเนี่ยไปทำเพลงคุยกับนายทุนก็เลยทำเพลงมา ชื่ออัลบั้มเลือดข้นคนนอกคอก ค่ายเนี่ยเป็นค่ายตัวเองเลยก็คือชื่อค่ายว่า Ghetto Boy Funk ชื่อแม่งเท่นะผมมานั่งคิดดูนะคือแม่งแบบ sound ของแบบเด็กสลัมแบบ funky อ่ะผมแม่งรู้สึกเออแม่งใช่ว่ะ แล้วยุคนั้นน่ะฮิปฮอปมันไม่จ๋าเท่าสมัยนี้นึกออกไหมก่อนที่จะมาเข้าเป็น Masterpiece สังเกตการพัฒนาของผมไหมว่าโอเคเริ่มจากเป็นแบบป๊อปแล้วก็จะมาเป็นแบบฮิปฮอปที่มีความเป็นแบบ เขาเรียกว่ามีดนตรี grunge นิดนึง แล้วก็มาเป็นฮิปฮอปมาก ทีนี้เรามาฟังกันดูฮะ อันนี้สมัยก่อนต้องเข้าใจก่อนนะว่าน้องๆทุกคนว่าถ้าถ้าเราจะเทียบกับสมัยนี้ไม่ได้เพราะสมัยก่อนเนี่ย คือ ภาษาไทยเนี่ยในวงการเพลงกูมึงนี่ไม่มีนะ คือจะมาแบบกูมึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่า ถ้าดังนั้นที่ผมทำเนี่ยมีกูมึงหรืออะไรเงี้ยถือว่าเป็นยุคบุกเบิกแล้ว แม่งสมัยก่อนไม่มีใครกล้ากูมึงในเพลงจริงๆ เพราะว่าวิทยุไม่เล่นนึกออกไหมถือว่าเป็นแบบกบฏของดนตรีแล้วอ่ะยุคนั้นอ่ะเออ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเสียงแบบ เออโอเค เออโอเคได้อยู่เห็นไหมเนี่ย ยี่สิบปีนะเดี๋ยวก่อนยี่สิบปี โอ้โหเนี่ยมีเนี่ยผม produce เองนะร้องเพลงโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ ก็หาว่าเรานอกคอกก็เป็นอย่างเงี้ยมีบารมีเอาไว้ตะคอกคนจริงใช่ไหมมึงแน่จริงใช่ไหมมึงตาม <laughs> ลืมเลยมึงใช่ไหมคนจริงใช่ไหมมึงอยากโดนใช่ไหมจะเล่นเลยใช่ไหมคิดดูอีกทีสิดีกว่าก็คุณจะมาดีก็คงจะดูดีก็คงลืมละเนื้อนานยี่สิบปีโอ้โห โอ้โหแม่งเฟี้ยวอ่ะมีแบบงาหน้ามีเบสตุ๊บตุ๊บตุ๊บโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะคิดถึงมากเลย เออ บี อี สองหนึ่งโคตรโดนตัวนี้เนี่ยนะ ตัวเนี้ยแม่งบล็อก บล็อกคืออะไรรู้ไหมกินเข้าไปเนี่ยปุ๊บแกะห่อสองเม็ดเนี่ยสองเม็ดเรียบร้อย แค่นี้ตอนเช้านะ จะทำให้ไม่หิวทั้งวัน และที่สำคัญเนี่ยแม่ง burn โหยเหงื่อแม่งออก บางคนไม่มีเวลาเล่นฟิตเนสนะ ไม่ต้องกลัวนวัตกรรมสมัยนี้มันช่วยได้ทำให้ผอมลง และที่สำคัญเนี่ยนะทำให้ผิวดีด้วย บี อี สองหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยนะสองกระปุก แถมฟรีเสื้อพิมพ์บอสแล้วก็เสื้อพิมพ์ ทักมาเลยครับ ไลน์ แอด นิกกี้เก้าโปรโมชั่นพิเศษ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nickypimpz ดอท คอม สูตรนิคกี้พิ้มผอมเร็ว burn ไว ตัวนี้เลยเคล็ดโคตรไม่ลับ บี อี สองหนึ่ง